สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆยามเย็นนะครับ วันนี้น้องมาอัปเดตนะครับนะอ่าเป็นหลวงปู่อิ่มนะครับนะมาอัปเดตรุ่นรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาตินะครับ วันนี้ก็ได้มาหลายรายการอยู่นะครับนะสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับนะสนใจรุ่นไหนนะครับนะก็เดี๋ยวน้องหามาให้เรื่อยๆพี่ชายนะครับ ช่วงนี้ก็นะครับรุ่นไหนจับมาได้ก่อนราคาแบ่งปันก็เดี๋ยวจะเอามาให้เรื่อยๆนะครับนะฮะส่วนรุ่นอ่าตอนนี้ยังพระกำลังหาพระที่ออกมาใหม่นะครับมาแบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวก็เรามาลุยกันพี่ชายนะครับ เรามาลุยกันรายการวันนี้กับรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาติ วันนี้ก็ได้มาราคาพิเศษหลายองค์เหมือนกันพี่ชายเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะครับนะฮะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับ ติดต่อได้เลยนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาครับรายการแรกมาเป็นรายการที่หนึ่งกันก่อนนะครับ รายการที่หนึ่งวันนี้นะผมได้มาเนี่ยฮะ นี่ฮะรายการนี้นะสวยๆเลยพี่ชายเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะฮะลงยาธงชาติลงยาสาริกาหน้าหลังเต็มสูบเลขโค้ดเบอร์เลขตัวเดียวด้วยครับหมายเลขสี่โซนวันเกิดครับรายการนี้นะครับแบ่งปันนะครับพี่ๆนะครับเพียงแค่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นพี่นะได้มานะฮะสองร้อยบาทพร้อมจะส่งพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่สองครับ รายการที่สองนี่ฮะรายการนี้ก็เป็นเนื้อทองเหลืองปัดสตินลงยาไล่สีขอบแดงลงยาสาริกานาลงยาเขียวเหนียวซับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดตัวเดียวหลักเดียวเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยพี่ชายรายการนี้นะครับมีไม่ต่ำกว่าสองร้อยแปดสิบแน่รายการนี้ผมแบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยสี่สิบบาทครับผมให้สองร้อยสี่สิบบาทพี่ชายนะครับรายการนี้เลขแปดนะครับนะมีไม่ต่ำกว่าสามร้อยแน่พี่ในไลฟ์นะครับเลขแปดเลขสวยเลขรวยฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สามครับรายการที่สามเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาแดงขอบดำลงยาสาริกาเลข code number หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเลข code number หมายเลขยี่สิบเอ็ดลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่ชายรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่นะครับเนื้ออัปปาก้าขอแบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาทครับวันนี้มีเนื้ออัปปาก้ามาให้ประมาณสามรายการนะครับเดี๋ยวลองรับชมดูพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเนื้ออัปปาก้าครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่นะเป็นเนื้ออัปปาก้าอีกหนึ่งรายการนะครับรายการที่สี่รายการที่สี่พี่รายการนี้ลงยาไล่สีขอบนำนี่หลังหลังแดงเลข code number หมายเลขห้าตัวเดียวหลักเดียวพี่ดูสวยๆเลยนะครับรายการนี้รายการที่สี่ขอแบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทวันนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้นะครับใครอยากได้ใครอยากได้คู่นี้นะครับนะได้เอ้ยองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่สำหรับเนื้ออัปปาก้ายกคู่ไปนะฮะยกคู่ไปผมให้เพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบยกคู่ผมให้สี่ร้อยห้าสิบขาดตัวพี่นะครับเท่าทุนเลยนะครับต่อมาครับพี่ชายนะอีกเนื้ออัปปาก้าอีกหนึ่งรายการนะครับนะมีมาองค์สุดท้ายเลยพี่นะโอ้เอ้ยมีองค์หนึ่งมานะเป็นพี่นะมีอีกคู่หนึ่งนะครับนะลองเลือกดูได้นะครับนะรายการนี้รายการที่ห้านี่ฮะลงยาได้สีเขียวครับนะเขียวน้ำเงินนะเขียวน้ำเงินเหลืองนะครับขอบแดงนะสวยๆพี่เนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาสาริกาคู่เลข code number หมายเลขสามครับรายการนี้น้ำเงินนะพี่นะหลังน้ำเงินสาริกาสวยๆเลยนะฮะรายการนี้พี่ชายนะจัดไปครับรายการที่ห้านะครับเอาไปเพียงแค่สามเอ้ยสองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สี่ร้อยห้าสิบนะ สามร้อยห้าสิบบาท ยกคู่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเนื้ออัลปาก้าสวยๆพี่ชายซื้อฝากญาติฝากพี่น้องได้นะครับต่อมาครับรายการที่หกรายการที่หกนะลงยาแดงดำไล่สีครับพี่ชายนะขอบน้ำเงินนะนี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองศูนย์เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองศูนย์นะพี่ชายนะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยพี่ชายสวยๆเลยครับเนี่ยฮะรายการนี้นะครับรายการที่หกครับพี่ชายนะฮะ จับคู่ได้เลยนะจับคู่ได้เลยพี่ชายนะคู่ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายมาลุยกันต่อนะฮะสำหรับรายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดขอมาเป็นรายการสอดไส้พี่จ๋ารายการที่เจ็ดขอมาเป็นรายการสอดไส้นะครับขอวางไว้เลยนะครับเป็นรายการสอดไส้ประมาณห้าองค์นะครับนะได้มาแบบนี้เลยพี่นะสวยๆรับรองว่าถูกใจพี่แน่นอนนะครับใครชอบรายการสอดไส้อะไรคือรายการที่นะครับนะมีคนทำน้อยมากนะครับมีคนทำน้อยมากวันนี้ได้รายการสอดไส้มาห้าองค์พี่จ๋าได้รายการสอดไส้มาห้าองค์เดี๋ยวเริ่มจากรายการที่เจ็ดกันก่อนเลยรายการที่เจ็ดนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าด้วยนะครับรายการที่เจ็ดเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าด้วยนะครับนี่ สวยๆเลยรายการนี้นะครับรายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้นะพี่นะรายการนี้จะเป็นเนื้อ นี่ฮะเนื้อทองแดงครับนะเนื้อทองแดงมันปูพี่นะครับหน้ากากอัลปาก้านี่ฮะเอ้ย องค์สอดไส้เนื้ออัลปาก้านี่ฮะ นี่ฮะเลขเก้านะครับเลขเก้านะครับนะเลขเก้าด้วยได้สวยมาด้วยนะเอาองค์นี้ไปพี่บางๆนะขอบางเจี๊ยบเลยนะขอบางเจี๊ยบเลยคือที่สามร้อยนะครับขอบางเจี๊ยบเลยพี่ชายนะสวยๆเลยพี่งานสอดไส้ไม่ได้ทำง่ายๆนะรายการนี้สามร้อยบาทพี่ชายรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดครับรายการที่แปดพี่ดูนะ รายการที่แปดพี่ดูงานฮะ รายการที่เป็นหน้ากากนะหน้าหลังนะพี่นะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสองครับรายการนี้ขอแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทพอรายการนี้ไม่ใช่สอดไส้นะพี่นะ <laughs> น้องลืมดูพี่ดิโทษทีโทษทีครับพี่นะนี่อ่ะโอ้โหนะรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นสอดไส้นะครับเป็นรายการสอดไส้องค์นี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบเก้านะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบเก้าพี่ดูได้สวยครับ ลมดำนะฮะหน้ากากทองเหลืองซาตินเอ้ยองค์พระหน้ากากทองเหลืองซาตินนี่ฮะฝังพลอยนะฮะฝังเพชรฝังพลอยสี่ห้าเลยห้าที่นะครับนะรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่นะสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่นะจัดให้พิเศษเลยนะครับจัดให้พิเศษเลยนะครับไม่มีจับคู่นะชุดนี้นะครับ สอดไส้มีจับคู่นะส่วนรายการนี้มีจับคู่ได้นะ หน้ากากหน้าหลังมีจับคู่ได้นะครับนะรายการนี้นะครับนะรายการที่ สิบนะครับรายการที่สิบรายการนี้นะครับนะเป็นเนื้อตะกั่วเนาะใช่ไหม ตะกั่วหน้ากากอัลปาก้านะครับนะเอาไปวิชาเลขคนเบอร์สองหนึ่งเอาไปสองร้อยห้าสิบคู่ละสี่ร้อยห้าสิบนะ เอาไปสองร้อยห้าสิบคู่ละสี่ร้อยห้าสิบไปพี่ชายนะครับอีกหนึ่งองค์พี่ชายเลขคนเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับ นี่ฮะรายการนี้จะเป็นลงยาเหลืองนะครับนะนี่ฮะ เอาไหมผมจัดโปรคู่นี้ให้นะครับคู่นี้เอาไปพี่ชายขอสี่ร้อยคู่ให้เลย คู่นี้สี่ร้อยผมให้เลยนะพิเศษให้แล้วกันนะครับใน อี พี นี้นะรายการที่ สิบเอ็ดนะครับต่อมาครับรายการที่สิบสองนะครับรายการที่สิบสองขอนำเสนอเป็นรายการกะไหล่ก่อนนะครับรายการที่สองขอนำไปเสนอเป็นรายการกะไหล่เงินนี่ กะลายเงินสวยๆเลยพี่ชายนะรายการนี้รายการที่สิบสองลงยาส้มขอบน้ำเงินพี่ลงยาสาริกานี่ฮะเลข code number หมายเลขสามศูนย์ลงยาด้านเดียวครับวันนี้อีพิเศษให้มีมาแค่สององค์นะครับขอองค์ละสองร้อย ห้าสิบบาทไม่จับคู่นะขอองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทไม่จับคู่นะกะไหลเงินพี่ชายใครชอบกะไหลเงินรีบปิดมาเลยวันนี้มีมาสององค์นะครับมีมาสององค์นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบสามนี่ฮะอีกหนึ่งองค์พี่ลงยาฟ้าขอบดำฮะเลข code number หมายเลขสิบสองครับนะเลข code number หมายเลขสิบสองพี่นะสวยๆเลยนะครับนี่เอาไปพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทไม่มีจับคู่นะครับไม่มีจับคู่นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะรายการถัดไปขอมาเป็นงานสองกษัตริย์สามกษัตริย์กันบ้างสองกษัตริย์สามกษัตริย์กันบ้างพี่นะมาลุยกันพี่นะครับไป นี่ฮะ จัดไปพี่นะรายการนี้นะรายการที่สิบสี่ รายการนี้รายการที่สิบสี่นะฮะมาเป็นนี่ฮะสามกษัตริย์พี่เงินทองนาคเงินทองนาคเลข code number หมายเลขสองรองแม่ทัพลงยาเขียวขอบแดงพี่ชายนะครับนะผมแบ่งให้บางๆเลยสามร้อยบาท ผมแบ่งให้บางๆเลยพี่ชายสามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบห้าครับรายการนี้ก็สองไอ้รายการนี้สองกษัตริย์นะรายการนี้มาเป็นสองกษัตริย์กันบ้างสองกษัตริย์เงินทองพี่ชายลงยาฟ้าขอบแดงพี่ฝังพลอยรอบนะครับเลข code number หมายเลขสองสี่ดูสาริกาทองพี่นะฮะนี่ฮะสวยๆพี่ชายนะครับสามร้อยบาทสามร้อยบาทแบบนี้หาที่ไหนได้ครับพี่ชายนี่ครับนะเอาไหมผมให้โปรนะผมจัดโปรให้พี่คู่ละห้าร้อยครับนะจัดโปรให้ อี พี นี้คู่ละห้าร้อยครับพี่ชายจัดมาพี่นะครับมีมาสี่องค์นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปพี่ชายนะรายการที่สิบหก สิบหกรายการนี้ก็เป็นเนื้อสองกษัตริย์เลขหมายเลขสองรองแม่ทัพเลขหมายเลขสองรองแม่ทัพนะองค์ละสามร้อยพี่ชายองค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยนะครับรายการนี้ลงยาฟ้าขอบแดงสวยๆฝังพลอยรอบพี่ชายรายการนี้นะครับรายการที่สิบหกจัดไปพี่ชายนะครับสวยๆเลย ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่สิบเจ็ดรายการนี้นะครับเป็นเนื้อสองกษัตริย์ครับเขาเรียกว่าแบ็คโรเดียมลายเงินแบ็คโรเดียมลายเงินเลข code number หมายเลขแปดเลขรวยครับพี่ชายลงยาแดงขอบน้ำเงินพี่ฝังพลอยเต็มสูบรายการนี้จัดไปครับพี่ชายรายการนี้จัดไปฮะแบ่งปันให้สวยเลยรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะครับเอาไปพี่ชายสามร้อยบาทจับคู่ห้าร้อยได้เลยพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่แปดนะครับรายการที่แปดนะครับมีกระไหล่ทองมาองค์หนึ่งพี่รายการที่แปดมีกระไหล่ทองมาองค์หนึ่งพี่เลข code number หมายเลขหนึ่งหมายเลขแม่ทัพครับรายการนี้ครับปิดไปพี่ชายนะขอสองร้อยแปดสิบบาทลงยาแดงขอบเขียวเหนียวซับฮะ รายการนี้เลข code number ครับหมายเลขหนึ่งด้วยพี่ชายนะครับเลขแม่ทัพเลยเอาไปพี่ชายองค์นี้สองร้อยแปดสิบบาทผมจบให้เลยครับ ต่อมาครับมาเป็นอีกหนึ่งรายการยอดนิยมนะอีกหนึ่งรายการยอดนิยมมาเป็นเนื้อนวะกันบ้างเนื้อนวะองค์แรกครับมาเป็นวันเกิดหลวงปู่เลยนะครับเนื้อนวะองค์แรกมาเป็นวันเกิดหลวงปู่เลยครับสำหรับรายการที่สิบเก้ารายการนี้ลงยาขอบขาวพื้นไล่สีครับนะลงยาจีวรเหลืองหน้ากากเงินแท้ด้านหลังลงยาพี่นะด้านหลังลงยาขาวบริสุทธิ์ลงยาสาริกาเลข code number หมายเลขหกวันเกิดหลวงปู่เนื้อนวะพี่ชายเนื้อนวะรายการนี้เอาไปเพียงสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทครับพี่ชายวันเกิดหลวงปู่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบ รายการที่สิบนะลงยาขอบขาวนะลงยาแดงพื้นจีวรเหลืองหน้ากากเงินแท้นะครับนวะเลขค้นเบอร์ยี่สิบแปดลงยาแดงด้านหลังยงลงยาสาริกาครับรายการนี้ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทครับพิเศษให้เฉพาะ อี พี นี้สามร้อยห้าสิบบาทไม่มียกคู่พี่ชายนะครับราคาพิเศษสำหรับเนื้อนวะตอนนี้มาได้มาเพียงสามองค์เท่านั้นต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ดครับรายการยี่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นหน้ากากเงินลงยาเหลืองลงยาไล่สีเหลืองส้มนะครับนะขอบขาวลงยาสาริกาสวยๆพี่ชายเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสามลงยาขาวบริสุทธิ์นะครับลงยาสาริกาเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสามรายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดขอสามร้อยห้าสิบบาทขอสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการนี้รายการยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสองกับรายการที่ยี่สิบสามรายการที่ยี่สิบสองกับรายการยี่สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อตะกั่วหน้ากากเงินลงยาจีวรเหลืองกับลงยาจีวรส้มด้านหลังเป็นสาริกานวะด้านหลังเป็นสาริกานวะนะครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบสองเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสามรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบสามเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบห้าครับนะรายการนี้เอาไปพิจารณานะครับหน้ากากเงินแท้ทั้งคู่องค์ละอ่าองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบสองกับยี่สิบสามครับนะจัดไปครับพี่ชายนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้นะพี่ชายนะฮะลองเลือกลองรับชมดูนะครับสำหรับ อี พี นี้ครับมีแบ่งปันให้พี่นะครับยี่สิบสามรายการนะครับลองเลือกดูนะครับนะจัดให้สวยๆทุกรายการเลยพี่ชายสำหรับรุ่นรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาติครับหลวงปู่อิ่มนะครับนะสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ